แค่จ๋า แค่จ๋า จ๋า วันนี้เราจะมา นี่ครับมาถึงแล้ว กรองคอนโดจาก Koi filter Box นี่โฆษณาให้ด้วย จะใช้กับบ่อกรอง ใช้กับบ่อปลา3 ตันอันนี้นะครับ จริงๆมีบ่อกรองอยู่แล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเก็บตะกอนดีเท่าไหร่ก็เลยสั่งตัวนี้มาดักตะกอน เดี๋ยวเรา จะมาเริ่มแกะแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบ เข้ากับตัว คือเดี๋ยวจะเอาตรงม่านน้ำตกอันนี้ออกนะครับ แล้วก็จะใส่ ตัวนี้เข้าไปแทน แต่ว่าผมจะขยับไปตรงเป็นมุมตรง ใต้ต้นไม้อันนั้นซะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะบังหน้าบ้าน โอเคครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลย โอเค แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แล้วก็เรียงชั้นใหม่เรียบร้อยก็คือจะเป็นอย่างนี้มี3ชั้น สแตนเลสจะอยู่ชั้นล่างสุด ด้านหลังก็จะมีท่อน้ำเข้าท่อน้ำทิ้ง ชั้นบนเขาก็จะแถมตัว แผ่นสแตนเลสสำหรับ กรองขี้ปลามาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีวาล์ว ผมว่าน่าจะเป็น1นิ้วนะโอเค1นิ้ว มาให้1อัน สำหรับ ปล่อย น้ำทิ้งด้านหลัง ดูชั้น2ชั้น2ก็เป็นกล่องเปล่าๆเจาะรูให้ นะครับสำหรับใส่วัสดุกรองเพิ่ม แต่ผมก็ยังไม่ใส่ ชั้นล่างก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือผมจะวางไว้ตรงมุม ใต้ต้นไม้ตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวจะ ย้ายท่อ ที่เข้าไปลงม่านน้ำตกตรงนี้ จะไปใส่ขึ้น ตัว กองนี้นะครับ กองมันก็จะมาเป็นแบบ สะดือ เข้าบ่อกองช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีปั๊มน้ำช่องสุดท้าย ปั๊มขึ้นไปเข้ากองสุดท้ายกองคอนโดนู้นอีกทีหนึ่ง นะครับโอเค เดี๋ยว ย้ายท่ออะไรให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าจะออกมาเป็นยังไง โอเค ตอนนี้ก็ต่อท่อเข้าขึ้นกรองคอนโดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิด อุด น้ำตรงนี้แล้วเปิดวาล์วให้น้ำ วิ่งขึ้นเข้ากรองแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ผลออกมาจะเป็นยังไง ดูตอนนี้ปลากำลังกลัวอยู่ใต้บ่อตลอด โอเคครับมาเริ่มกันเลย นี่ผมเปิดวาล์วนี้เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำจะอั้น โอเคอุดแล้วนะครับ อึ๊บไปแล้ว ดูกันครับ มาแล้วน้ำมาแล้ว รอน้ำเต็มสักครู่ เสียง ค่อนข้างดังอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า น้ำเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวรอน้ำ เติมชั้นล่างให้เต็มก่อน ดูสภาพน้ำก่อน เข้ากองคอนโดนะครับกองผ่านกองสแตนเลส ก็ใสๆนะครับแต่ว่าก็ยังมีฝุ่น กระจายอยู่ทั่วบ่อ นี่น้ำใกล้เต็มละ ดู มาแล้วโอเค สวยเลยครับ ดีครับดีโอเค โหเยี่ยมครับเยี่ยม เดี๋ยวไปดูกอง ว่า มันผ่านยังไงจะดู นี่เปิดแป๊บเดียวก็มี พวก เศษขี้ปลาที่ค้างอยู่ในท่อนะครับ โอเคอันนี้อาจจะต้องขยันล้างทุกวันหน่อย นี่ครับก็ต่อท่อเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิว filter box วันนี้ ก็อาจจะใช้อย่างนี้ไปก่อนอนาคตผมอาจจะเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง และอาจจะติด ทำเป็น cooling tower นะเดี๋ยวจะเข้าหน้าร้อนแล้วเดี๋ยวคอยติดตามกันครับกดติดตามกันไว้ได้เลยขอบคุณครับ